สวัสดีครับ เราวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการวิธีการสมัครหรือว่าหลังจากซื้อคีย์จากเว็บ ร้อยเอ็กซ์ แล้วเนาะแล้วหลังจากที่เราซื้อคีย์จากเว็บ ร้อยเอ็กซ์ นะครับ จะมีคีย์มาให้ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อ แล้วข้อมูลจะขึ้นคีย์ตรงนี้มานะครับ แล้วหลังจากที่ซื้อตัวรัน Potassium มานะครับ ให้กดเข้าลิงก์ดิส Potassium แล้วกดหาบอทปึ๊บนะครับ ตอนแรกเนี่ย ให้เราพิมพ์คำสั่งคำว่า register นะครับ R E G I S T E R นะครับ แล้วกดคลิกไปนะครับ แล้วมันจะให้ใส่ username เนาะปึ๊บ แล้วก็ใส่ username ที่เราต้องการ แล้วเราก็ใส่นี่ และคีย์ที่เราได้มานะครับ จาก จากอะไรนะ จาก ร้อยเอ็กซ์ นะ ตรงนี้ แล้วก็มาใส่ในช่องที่เป็นคำว่า key แล้วจากนั้นเราก็ถ้าเกิดได้ได้เนาะปึ๊บ อันนี้คือผมไม่ขออนุญาตโชว์คีย์ดูนะ เพราะว่า เพราะว่าผมสมัครไว้ในตัวอื่นแล้ว แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างนะครับ พอเราจะหลังจากที่เราจะอ่าหลังจากที่เราลงเสร็จมันก็จะโชว์รหัสกับ password มาให้นะครับ ซึ่งรหัสกับ password นั้นนะเก็บไว้ให้ดี อย่าให้คนอื่นเห็น เพราะว่ามันสามคนอื่นเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แล้วมันก็จะมีลิงก์มาให้เนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาอ๋ออีกอย่างข้อเสียของตัวนี้นะครับ ก็คือ คือเสถียรที่สุดคือ Windows สิบเอ็ด ใครที่ Windows แบบไม่ใช่ สิบเอ็ด ก็อาจจะไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้แหละ ถ้าจำไม่ผิดใช้ไม่ค่อยได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็นะครับ ดาวน์โหลดก็จะดาวน์โหลดมาเนาะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่สามารถเข้าตัวนั้น Auto Execute หรือว่า Workspace ได้นะครับ ให้ Execute ก่อนเนี่ย ให้ attach ก่อนหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้เหมือนกันว่า เอ้ย เป็นยังไงนะครับต่อไปนะครับคำสั่ง reset เอช ดับเบิลยู ดี นะครับ ให้ใส่เหมือนตอนที่เราดาวน์โหลดเลยเนาะต่อไปเนาะผมก็จะมาให้ดูว่า เอ้ย ว่าแบบ เอ้ย ตัวรันเนี่ย คืออะไร Potassium อ่าข้ามไปก่อนเนาะผมจะมาบอกว่า เอ้ย วิธีการรันเนี่ย หน้าต่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดใส่รหัสมา แล้วมันจะมาหน้า จะมาหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วปุ่ม attach เนี่ย จริงๆ คือปุ่ม inject หรือว่าปุ่มเนี่ย ปุ่มเนี่ยจรวดในที่แบบ ยู ไอ แล้วปุ่ม execute เนี่ย คือปุ่มการรันสคริปต์ จะทำได้ก็ต่อเมื่อปุ่ม attach เนี่ยเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวผมจะจะรอเขา attach ก่อน แล้วสีมันจะเปลี่ยน เอาไอเวน เห็นไหมเอ๊ะอย่างนี้คือ iTag แล้ว นี่อย่างนี้คือ อันนี้คือรันติดแล้ว เราก็รันสคริปต์ได้เลย นะครับ แล้วก็ขอจบวิธีการใช้สอน Potassium แค่เท่านี้ แต่ว่าผมไม่มีให้ดูเนาะ เพราะว่าเนื่องจากผมใช้ Windows สิบ มันไม่เสถียรมาก ตัวรันนี้เป็นตัวรันที่เหมาะสำหรับ คนใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ ครับผมครับ